สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกับร้านตี๋น้อยตกปลาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆครับผมมีรอกนะครับ ในราคาย่อมเยามากๆนะครับ มาแนะนำพี่ๆนะครับเอ่อเวลาที่พี่ถามเข้ามาทางเพจของร้านหรือว่าทาง ไลน์แอดนะครับ ก็จะถามว่าจัดชุดตีเหยื่อปลอมงบเบาๆให้หน่อยนะครับ ก็ถ้าให้แนะนำนะครับวันนี้นะครับคือสินค้าเข้ามาครบทุกเบอร์นะครับเลยถือโอกาสตรงนี้เอามาแนะนำกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นรอกที่ขายมานานแล้วนะครับ ไม่ต่ำกว่า เจ็ดหรือ แปด ปีแล้วนะครับ คือรอก Hemingway นะครับค่ายนี้เนี่ยพี่ๆนักตกปลานะครับ สายตีเหยื่อปลอมนะครับ ถ้าแนะนำรอกรุ่นนี้นะครับ ก็จะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ ในก่อนหน้านี้ที่ผมได้แนะนำตัว คานาชิโน่นะครับจับคู่กับรอก Hemingway เนี่ยก็ได้รับ feedback นะครับ การยอมรับนะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาใต้กระทู้นะครับว่าเออรอก Hemingway เนี่ยนะครับเป็นรอกที่ใช้ดีอีกตัวหนึ่งนะครับ ใช้มาหลายปีแล้วนะครับ จากพี่ๆนะครับ วันนี้นะครับสินค้าเนี่ยเข้ามาทุกเบอร์นะครับ มีตั้งแต่เบอร์พันเบอร์พันห้าแล้วก็เบอร์สองพันก็จะมีแค่นี้นะครับ เป็นงานตีเหยื่อปลอมงานสปิ๋วนะครับพี่ๆครับสำหรับรอก Hemingway SLCS นะครับและเรายังมีสินค้าในค่ายของ Hemingway นะครับรอกในหลาย ๆ รุ่นนะครับพี่ๆเข้าไปเลือกชมสินค้าได้ในเว็บไซต์เพิ่มเติมนะครับในหมวดของรอกบันเนี่ย Hemingway นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นค่ายที่มีอะไหล่รองรับหลังการขายที่ดีเยี่ยมนะครับสำหรับตีน้อยนะครับว่าเวลาเลือกนะครับรอกมานำเสนอมาแนะนำเนี่ยนะครับก็จะคำนึงถึงการรับประกันหลังการขายการรองรับอะไหล่ให้กับลูกค้าทั้งหน้าร้านและก็ออนไลน์นะครับเป็นบริการอีกอันนึงนะครับ ซึ่งตีน้อยมองว่าให้ความสำคัญมากๆกับเรื่องพวกนี้นะครับ วันนี้นะครับถ้าถามถึงนะครับรอกในราคาไม่ถึงพันนะครับ หรือว่าต่ำกว่าพันนะครับ ในราคาตัวนี้นะครับณปัจจุบันนะครับก็อยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย บาทเนี่ยนะครับ Hemingway SLCS ตัวนี้แหละครับที่เอามาแนะนำกันนะครับ มีเบอร์พันนะครับ งานสปิวนี่เลยนะครับ งานตีเหยื่อปลอมงาน ยู แอล ก็ได้นะครับ เบอร์พัน นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ body นะครับกราไฟต์แขนอลูมิเนียมนะครับน็อตโฟม อี วี เอ ลูกปืนแปดบวกหนึ่ง ball bearing นะครับพี่ๆครับ ลูกปืนเนี่ยแปดบวกหนึ่ง ball bearing นะครับ อัตราทดอยู่ที่ ห้าจุดสอง ต่อ หนึ่ง รอบนะครับ spool โลหะ นะครับ spool โลหะนะครับพี่ๆเสียงกิ่งนะครับ นะครับ เสียงกิ่งเพราะๆแบบนี้นะครับ ลูกปืนแปดบวกหนึ่งเสียงกิ่งเพราะๆนะครับ ใช้ทนนะครับ ใช้ดีนะครับ ถึกนะครับพี่ๆการใช้งานนะครับใหม่ๆนะครับ รอกแกะกล่องมานะครับพี่ๆเอ๊ะทำไมมันดูหน่วงหน่วงหนืดหนืดนะครับ เพราะว่าเรื่องของจระบีที่แต้มมากับเฟืองนะครับ การใช้งานยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ก็เลยอาจจะดูหน่วงหน่วงหนืดหนืดต้องใช้ไปสักระยะหนึ่งนะครับรอกเนี่ยจะ smooth นะครับ หมุนลื่นนะครับ ตัวนี้เป็นแบบแกนเสียบนะครับพี่ๆเป็นแบบแกนเสียบนะครับ มีน็อตปิดข้างนะครับ ตัวนี้ Hemingway SLCS นะครับ อาร์มเนี่ยนะครับเป็นแบบสปริงนะครับ อาร์มเปิดเนี่ยครับ อาร์มเปิดหน้ารอกนะครับ เป็นแบบสปริงนะครับพี่ๆครับเป็นรอกที่ใช้งานง่ายในราคานะครับ เจ็ดถึงแปดร้อย บาทเนี่ยนะครับ Hemingway SLCS นะครับมีให้พี่ๆนะครับได้เป็นเจ้าของกันในราคาไม่แพงเนี่ยนะครับจัดชุดนะครับกับคันเบ็ดนะครับในราคา แปดถึงเก้าร้อย บาทเนี่ยนะครับในรอกงานตีเหยื่อปลอม spinning เนี่ยกลมๆเนี่ยไม่ถึง สองพัน อยู่แล้วนะครับพี่ๆแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ SLCS เบอร์ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแล้วก็เบอร์ สองพัน เนี่ยนะครับก็เอาไปใช้งานกันนะครับอย่างเช่นเบอร์ สองพัน เนี่ยก็จะเป็น เบอร์ที่ขายดีหน่อยนะครับในงานตีเหยื่อปลอมนี่นะครับจะสุดแค่นี้นะครับพี่ๆนะครับใส่ พี อี สอง สบายๆ พี อี หนึ่งจุดห้า ก็ได้นะครับพี่ๆนะครับงานตีเหยื่อปลอมนะครับหรือว่าทุกวันนี้นะครับงานสปิวเนี่ยนะครับก็ใช้เบอร์ สองพัน กันแล้วใส่สายโหลดนะครับสิบห้าปอนด์หรือสิบสองปอนด์ก็ได้นะครับตีตามอ่างเก็บน้ำนะครับงานสปิวกับคันสิบฟุตคันเก้าฟุตเนี่ยก็ใช้ขยับมาถึงเบอร์ สองพัน ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอามาแนะนำกันนะครับสำหรับเจ้ารอก Hemingway SLCS นะครับแล้วเราก็มีนะครับบริการหลังการขาย service จากบริษัทนะครับต้นสังกัดอย่างดีเยี่ยมนะครับวันนี้เอามาแนะนำกันในราคา เจ็ดถึงแปดร้อย เนี่ยนะครับตัวนี้เลยนะครับ SLCS body สวยๆนะครับโทนสีเทาๆนะครับเทาดำนะครับตัวนี้สวยงามมากๆวันนี้เอามาแนะนำให้กับพี่ๆได้รับชมนะครับเป็นอีกหนึ่งรอกนอกกระแสแต่ขายดีมากนะครับตัวนี้ SLCS เบอร์ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็เบอร์ สองพัน เลือกซื้อตามความชอบนะครับพี่ๆครับอยากได้งาน ยู แอล งานสปิวเบอร์พันเบอร์พันห้านะครับหรือว่าอยากงานช่อนนะครับนะครับงานช่อนงานกระสูบเบอร์ สองพัน สวยๆนะครับเลือกซื้อได้นะครับวันนี้สินค้าเข้ามาให้พี่ๆได้เลือกซื้อหากันเป็นเจ้าของแล้วนะครับกับรอก Hemingway นะครับพี่ๆครับและยังมีสินค้าอย่างที่แนะนำไปนะครับในเว็บไซต์เข้าไปเลือกชมกันได้วันนี้แนะนำประมาณนี้นะครับพี่ๆครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ ฝากพี่ๆนะครับพี่ๆที่สนใจกับอุปกรณ์ตกปลาสามารถสั่งซื้อสอบถามเข้ามาได้นะครับทางช่องทางการติดต่อแล้วก็เลือกชมสินค้าได้ในเว็บไซต์ตี๋น้อยตกปลานะครับเข้าไปใน Google พิมพ์ตี๋น้อยตกปลาก็จะเจอเว็บไซต์ Facebook ของทางร้านพี่ๆเข้าไปเลือกชมสินค้าชมสเปคแล้วก็ราคาของสินค้าทางร้านได้เลยนะครับแล้วพี่ๆก็แคปหน้าจอนะครับแคปรูปภาพแล้วก็สอบถามเข้ามาทางช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ ไลน์แอด Facebook เพจของร้านนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยเอ่อให้ข้อมูลนะครับคอยตอบคำถามให้กับพี่ๆนะครับแล้วก็จะเช็คสินค้าแจ้งยอดแพ็คสินค้าแล้วก็จะส่งให้พี่ได้ทันใช้งานอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ